สวัสดีเจ้า Gypsy Camper Truck มาเที่ยวเชียงใหม่ แต่ก่อนจะถึงเชียงใหม่ เราจะผ่านตลาดขายของป่าของสด พืชผักตามฤดูกาล อยู่ริมถนนขาเข้าเมืองลำพูน ตลาดชุมชนบ้านดอนแก้ว หรือตลาดบ้านแม่ทา อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน พอเราขับเลยลำปาง ผ่านดอยขุนตาล ตลาดจะอยู่ติดถนน จอดรถหน้าตลาดได้เลย ซึ่งฤดูกาลนี้ ฤดูฝน ขณะนี้คือต้นเดือนมิถุนายน 2567 มีเห็ดเผาะ หรือเห็ดถอบปีนี้ออกเยอะมาก จากราคากิโล 800 600 400 บาท ตอนนี้เหลือ 230 บาท แต่ที่ตลาดแม่ทา นิยมขายเห็ดเผาะ เป็นลิตร ลิตร 120 150 และเราจะมุ่งเน้นซื้อเห็ดเผาะเด้อเจ้า ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ช่วงเย็นเวลาประมาณ 5:30 ตลาดยังคึกคักอยู่ และตลาดเปิดขายทุกวัน ตั้งแต่เช้าถึงเย็นไม่มีวันหยุด
นี่ไง
เอ้า มาได้ดู
เห็ดถอบผักของจิ ไอ ซอเห็ดถอบซอเห็ดถอบ อ้าวแม่นี่เห็ดปลาเลยแม่เป็นถ้วยเป็นถ้วยนี่
ขายเลยเจ้าร้อยเดียวค่ะได้พี่เอานอนเลยนะคะ
ขอพาจิ้มเด้อเจ้า
มีตัวเอี้ยวแม่มันปอโลนะเจ้า โลก็280เอาเลย หมดเนี่ยใส่มีสักโลนะคะ มาผ่าดูได้เลยค่ะ
เจ้า หมดนั่น200
ค่ะ
นี่ดู อ๋อ ปลาเลยอย่างนี้เห็ดถอบนี่
อย่างเรียกไก่ก็นั่น170
นี่ก็เห็ดถอบ
สองคนมาได้ค่ะ
ขายถูกแล้วเจ้า
เมาะจีน มีแต่เห็ดถอบนี่ยาย
เห็ดถอบเจ้านี่ละ100ปีนี่140ก็มีเกิงโลเจ้า
เจ้า
อันนี้เห็ดบ้านทาเลยเจ้าโล 300
อันนี้เห็ดบันทาโอ้
บ้านทาจริงๆเลยเจ้า
เจ้า นี่คือเห็ดบันทาเจ้า นี่เนี่ยปลาแห้ง เขียดแห้ง กบ หมูนกกระทา โอ้ บ่อันนี้ของเปิดเป็นแม่ทาเจ้า เสาวรส โอ้นี่เฮ็ดอย่างนี้ เจ้า เหียงได้ไหม หันแล้วเจ้า อ้าวตื่นตาตื่นใจแล้วมาหันซื้ออย่างสักอย่าง
เอาขายนี่หมดจะกลับแล้ว เก็บอะไรใส่ถุงกลับก่อน
พี่อยากกิน
ร้อยเดียวค่ะ
เจ้าฮะ เจ้า เห็ดถอบบ้านแม่ทาเขาไปเก็บที่ไหนนี่เขา
มันมาบ่ได้หอก
อันนี้กันได้ไหม
เปิดกำลังลงใหม่
อ๋อเจ้า
เฮ็ด
ที่เป็นอย่าง <laughs> ซื้ออย่างดี ตกลงซื้อผักอีก
กิโลกะกิโล2 กิโล300กิโล270เลยพี่ มาใหม่ๆเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เจ้า เอ้ยทอน10 บาทเจ้า
เก็บตังค์มาตังค์
นี่นะ3 ลิตรนี่นะ เจ้า ทอน10 บาท
ทอน10 บาท
น่ะ
เอาเลยแม่มาใหม่ๆ
เจ้า
ถุงนึง
ลิตรนึงก็ยาย
ข้าวสารใหญ่ๆเลย
นั่นดูสองถุงนะ เจ้า เจ้า ได้ละได้เห็ดถอบละพออกพอใจละ ตอนนี้ซื้ออย่างก็ซื้อกันเถอะ อ๋อ เจ้า
โอ้นี่เป็นถุงนี่ก็มี
50 บาท
ใส่ก่อนเดี๋ยวสิมาเอา ราคานี่สอง
ฮะ เออ เจ้า
90 บาทเจ้า
รถอยู่ในซอยนี่ก็แยะ
90 บาทเลยเจ้า
ว่ารถอยู่ในซอย รถอยู่ไหน รถแยะ
90 บาทเจ้า
อันนี้ขีดละ 3 บาทเจ้า
90 บาทเลยค่ะ
90 บาทนะคะ
อันนั้นเห็ดหยังนะเจ้า
เห็ดเผาะเจ้า 100 เดียว 100 เจ้า
เรียบร้อย ปิ้งพึ่งเจ้า ปิ้งพึ่งของขาย <laughs> บ่ ซื้อติของ นี่ อันนี้ขีด
เห็ดถอบใหม่ๆ อร่อยเลยนะเจ้า เห็ดถอบบ้านเฮาเลยนะเจ้า